สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ถ้าใครที่ปั้นตามผมมาจนถึง day 5 นะครับ ใช่ไหมเดี๋ยวผมขอเช็คถึงหนึ่งday 5 นะครับ ก็ ตอนนี้เนี่ย ถ้าปั้นผมตามผมเลยนะ ก็จะได้เปิดหีบการันตีแล้วนะครับ ก็คือนี่ครับ ได้มาเสร็จปั๊บ ระดับสูง แล้วก็ไปรับครับ เอ้ย กดผิด ถ้าใครที่ปั้นตามผมตอนนี้ก็คือจะได้เปิดการันตีเกียร์นะ นี่ครับ ปึ๊บเราก็จะได้อีก300เพชรนะครับ แล้วก็ได้กบมานะผมจำไม่ผิดหรือเปล่า ไม่ได้ฮะ โอเค เราจะมีทั้งตั๋วแล้วก็มีทั้ง ไปเปิดเกียร์นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมขอเปิดตัวก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ขอไปเปิดเกียร์เลยแล้วกันนะครับ จะไปอย่างรวดเร็วกันเลยแล้วกันนะครับ โอเค น่าจะเกลือครับรอบนี้ โอ้โห 6 ดาวนี่ยังออกอีก ผมว่าการันตีมันคงจะไม่ออกนะ ไอ้6ดาวชิ้นนั้นนะครับ แป๊บนึงนะครับ ดุกดิก ดุกดิก ไป โอเคครับ โอเค ได้8ดาว โอเคละ โอเคเลยครับ อันนี้โอเคเลยครับ ดีกว่าที่เราได้6ดาวนะ คือ8ดาวผมไม่เกี่ยงนะว่าผมจะได้ชิ้นไหนนะครับ อันนี้นะครับ เนี่ยมันได้ชิ้นไหนก็ได้นะ ขอแค่เป็น8ดาวนะ อันนี้ก็คือโอเคละ ถึงจะไม่ได้ชิ้นดีที่สุดก็คือแต่ก็โอเคแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องเอาถอดนี้แล้วก็สลับเกียร์อีกนิดนึงนะ เดี๋ยวก็ค่อยไปจัดการแล้วกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็ทำแม็กได้แล้วนะครับ นี่ ปั้นมา5วันก็แม็กแล้วนะ โห วันนี้ได้ทำหลายอย่างเลยนะ เดี๋ยวก็หาตัวยัดก่อน ตัว6ดาวดีกว่า แต่วันนี้ไม่ใช่วันตีบวกนะ มันก็จะแบบว่า ใช้เยอะสักนิดนึงนะ อ๋อ ยัดไปเลยกัน6ดาว เอายัดให้หมดเลย เก็บก่อนนะ โอ้โห ใส่ไป5ตัวเพิ่มมาแค่5เวล เฮ้ย เพิ่มมาแค่1เวล ขอยัดมั่วเลยแล้วกันนะ ไม่เก็บไว้ก่อน เผื่อเอาไปย่อย ได้แร่ ได้แร่ ยัดได้เลยครับตอนนี้ ฟืบ อันนี้เก็บก่อนแล้ว ผมจะมีปะกบ อ๋อ ไม่มีเลยเหรอ VR เลยช่างมันนั่น โอ้โหต้องเอาเอ็ดเวิร์ดไปด้วยอ่ะ โอ้โหกินเยอะนะโลภนะเราอ่ะ หมดตูดครับช็อตนี้หมดครับโลภครับ ช็อตนี้ ชื่อเราก็จะได้แม็กมาแล้วอีกหนึ่งตัวนะใน day นี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวค่อยสลับเกียร์อีกสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวไปดูกิลสิ นี่ก็มี7คนแล้วนะครับก็ใครที่อยากเข้ามาเข้ามาได้นะ แล้วก็ ห้องทดลอง เราต้องคอยอัปเกรดนะตรงนี้ แล้วก็รีห้องทดลองโอเคเกลือ แล้วก็ เดี๋ยวไปดูกันใน PVP กันเลยครับ มาครับเรามาต่อ PVP ดีกว่าโหเกมตั้งรับผมนี่แบบยุ่ยเป็นกระดาษเช็ดชู่เปียกน้ำนะ มา นี่ก็ต้องรีตัวบินนะครับ เราสู้ตัวบินไม่ได้นะไม่มีการบินด้วยเราป้อมเราเป็นป้อมกากด้วยนะ ยิงทีเดียวมันจะบึ้มได้เลยนะ <laughs> โอเคทีมนี้ก็โอเคนะน่าจะคิดว่าได้นะ นี่ผมไปสลับเกียร์มาแล้วนะครับเมื่อกี้ ฟืบ ไปสลับเกียร์8ดาวแต่ว่ายังอัพไม่ได้นะครับมัน มาดูกันดีกว่าว่า แม็กก็จะเร็วมากเลยนะครับ แม็กมันจะเร็วมากนะครับ แถมใช้แร่น้อยนะก็คือทั้งเร็ว แล้วก็แร่น้อยนะครับ นี่ครับแม็กแล้วมันก็จะอย่างนี้เลยนะครับ มันก็จะแปลว่าออกเป็นกองทัพเร็วนะ ผมขออนุญาตโอ้โหผมต้องเตรียมกดพัดอย่างเร็วนะเพราะว่า เวลาผมพัดช้าไปเนี่ยเขาตีป้อมผมบึ้มได้เลยนะเพราะว่าป้อมผมมันแบบบางอ่ะ อุ้ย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 จะป้อมบึ้มเอา ขออนุญาตแช่เลยครับ เพื่อความชัวร์เฮ้ยเขาก็เอาน้ำแข็งมาโอ้โหเอามาตาไปเลย ช็อตนี้มึนไปหมดแล้วครับ คิดว่าจะได้นะผมว่า โอ้โห ก๊อฟครับยิงสร้างก่อเลือดครับช็อตนี้ครับได้ครับได้สวนครับ เฮ้ยช็อตนี้โคนี่มหาเศรษฐีแบกแล้วครับช็อตนี้ แบกครับแบกยังไงครับตอนนี้ยิงครับยิงยับ หูยต้านทานทนทาน damage ไม่ไหวครับโอ้โหแต่ที่ไก่ยิงยับ แต่ได้ LED ผมไม่มีอาบาอมตะนะครับตอนนี้ไม่มีมูลตุริยาไม่มีพวกแบบ บาอมตะดีๆนะ เฮ้ยหรือว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะผมลืม skill ม็อบปะม็อบมันบาอมตะปะผมจำไม่ได้ฮะเดี๋ยวต้องขออนุญาตไปดูนะครับ แต่คือผมอยากได้มูลตุริยางอยู่นะได้ buff เร็วนะครับแล้วก็เอาม็อบเป็น damage หลักตัวเดียวนะ โอเค ไปดูสิ แต่เวลาผมสู้แต่ละตาผมสู้แบบนานมากนะเพราะว่ามัน ทีมมันยังไม่ครบนะ แล้วผมกดอะไรวะ <laughs> โอเคเดี๋ยวดูสิ นี่ไงมีสร้างบาเรียนี่นะ แต่ดีนะเนี่ยม็อบที่ม็อบมันมีนะไม่งั้นนี่คือเล่นเหนื่อยหน่อยนะครับ ทีมนี้หรอมันก็สู้ได้นะ โหแต่กลัวโดนแต่ดาวินชีผมได้ฆ่าได้โอเคมาเดี๋ยวลองดูนะ ไปนกฟินิกซ์ โอ้โหแต่อยากมี buff ความเร็วเคลื่อนที่จริงอะ คือแบบว่ามันทำให้ดูดิมันเดินช้าตัวแทงเราอะ โอ้โหเจอโดรันโจ โอ้โหโอ้โหใส่ยับช็อตนี้โอ้โหต้องพัดแล้วครับเดี๋ยวป้อมบึ้ม ออกมาแล้วเต็มออกครับออกลงได้แล้วครับช็อตนี้ครับถึงเวลาแล้ว โอ้โหโดรันโจตัวเดียวครับโอ้โหเสียวทั้งยวงครับช็อตนี้ ไม่มีตัวธาตุน้ำไปฆ่าเลยนะครับ โอ้โห โอ้โหตัวเดียวครับตัวเดียวครับตัวเดียวยืนค้ำทั้งโลกครับช็อตนี้ โอ้โห เอาละครับผมสวนนะแล้วผมจะสวนนะครับ ตอนนี้ยังไงครับผมจะสวน โอ้โหลุ้นมากนะครับ <laughs> แต่พอสั่งได้เร็วแล้วมันดีมากนะ ผมว่าจะทำ hyper max อยู่นะครับ สลับเป็น hyper นั่นแหละนะแต่ว่าตอนนี้ก็มันเก็บ stage จุติยากด้วยแหละไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่าทีมผมมันแบบว่า ยังไม่ได้แบบปั้นตัวอื่นๆขึ้นมาด้วยเนาะมันก็จะแบบว่า สู้ได้แต่ดันน้ำอ่ะ ถ้าแบบว่าด่านยากอย่างเงี้ยนะ มันก็จะฟาร์มช้าหน่อยเตจุติถามว่าทำฟาร์มได้ไหมฟาร์มได้นะแต่ฟาร์มช้า อันนี้หรอ ผมว่าไหวนะ โหไม่ไหวหรอมันมีตัว max ไอ้อะไรนะบาวมายากล ตอนนี้รีหาทีมที่ไม่เจอธาตุไฟนะที่จริงเมื่อกี้ก็น่าจะไหวนะคิดว่า ไม่มีไฟอ่ะ ไม่เสี่ยงดีกว่า เราต้องเจียมเนื้อเจียมตัวนะ โอ้โห ถ้าเราฆ่าตัวหน้าเขาไม่ได้เนี่ย ไอ้เนี่ยมันจะน่ากลัวนะ เพราะว่ามันจะยิงเรื่อยๆ โอเค ตีทีมอย่างงี้มั่ง สบายบ้าง โอ้ เขาเรียกว่าผ่อนมั่ง ตีทีมสบายสบายบ้าง ไป เราตีทีมตึงแล้วมันจะตึงเกินนะ โอเค อือฮึ ตัวธาตุไฟนี่ผมขออนุญาตไม่ตีอะ เหนื่อยนะ เวลาตีแต่ละครั้งเนี่ยต้องแบบว่าลุ้นอะ เฮ้ย นี่ป้าคล้ายๆผมเลย ก็สู้ได้นะ ผมคิดว่าผมสู้ได้นะ โอ้ แต่ว่ามีตัวธาตุไฟผมไม่อยากไปเจออะ มันสู้ยากอะดิ โอ้โห น้ำแทบทั้งทีมอย่างนี้ผมก็ใส่สิครับ รออะไร ไป เปลี่ยนตัวมั่ง มาสิ โชว์ ไป ข้าเรียกเจ้า เจ้าผู้พิทักษ์ โอ้โห บิวยิงทีเดียว นอนนับนอน เฮ้ย วันนี้มหาเศรษฐีเริ่มแบกแล้วครับช็อตนี้ เมื่อวานไม่แบก วันนี้แบกแล้ว แบกยับช็อตนี้ อื้อหือ พอคูณ2ไปเลยครับ แล้วก็อมตะครับ เราจะไม่ประมาทนะครับ เราจะไม่ประมาทนะ เขาเรียกว่า L ด้วยนะ เขาเรียกว่า L นะ อื้อหือ พอแม็กปั๊บ อื้อหือ ดูดิครับ เกียร์ดี พร้อมปั๊บ แม็กปั๊บ โอ้โห สบายบือสตือโบนะครับ ใส่ยับ ใส่ยับ ใส่นัวครับ ใส่นัวช็อตนี้ ช็อตนี้ผมพัดมาแล้วก็ผมไม่พัดกลับด้วยครับ ช็อตนี้ โอ้โห โดนม็อบผมนะครับ ปุ้ม อื้อหือ เริ่มแบกแล้ว คอนี่มหาเศรษฐี โอเคเลยครับ อย่างนี้ โอเค คุยกันง่ายนะ คุยกันยาวนะ อย่างนี้ อัปเดตเกียร์สักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมันจะได้เกียร์ช่องกลางมาอีกนะ เท่ากับว่าเกียร์ที่ผมจะได้มีตอนนี้แน่ๆนะ ก็จะมีช่องหน้านะ 2 ชิ้นนะครับ 7 ดาวนะ ช่องกลางมี 5 ชิ้นบวกอีก 1 ก็เป็น 6 นะครับ เท่ากับตอนนี้มี 8 แล้วเนาะ 8 9 10 ชิ้นนะ ก็จะมี 10 ชิ้นโดยทันทีนะครับ ก็ ตอนนี้ก็จะปั้นไอ้นี่ขึ้นมาก่อนนะครับ เยี่ยมเลยครับ อันนี้โอเคเลยเดี๋ยวผมขออนุญาต ประหยัดตอนนิดนึงนะครับ โอเค ประหยัดละ อันนี้เนี่ยมันสามารถใส่ให้นี่ได้นะ แต่ผมว่า แต่ว่ามันต้องมีเกียร์ลดแร่สักช่องหนึ่งนะ ถ้าเรียนได้หลบช่องทางก็ควรต้าน เสียดายอ่ะ อันนี้ไม่ใช่อันนั้นนะ ถ้าเป็นอันนี้ดีเลย แต่นี่ก็ได้หลบ skill ลดแร่ลดความเสียหายนี่ก็โอเคนะ โอ้โห มันต้องมีลดแร่นะ ที่จริงผมกะจะเปลี่ยนอันนี้เป็นไอชุดนักเรียนของม็อบ เพราะว่ามันมีลด cooldown นะ มันจะค่อนข้างดีกับ ทีมที่แบบว่าเพิ่งปั้นอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่า cooldown มันจะนาน 9 วิอย่างเงี้ยกว่าจะสั่งมาได้แต่ละตัวนะ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเกียร์ชิ้นเนี้ยผมว่ามันจะสั่งได้เร็วแต่ว่าแร่เรานะครับ มันจะเยอะเกินไปนะครับเนี่ย 1,800 อย่างเงี้ย มันเยอะเกินนะแร่ตัวนี้นะ ที่ผมแบบว่า ไม่ค่อยชอบเลยนะแร่มันเยอะเกินนะ ผมอาจจะโยกเกียร์ชิ้นนี้ เพราะว่ามีต้านเนาะก็อาจจะ <laughs> แต่เสียดายอ่ะ น่าจะเป็นหลบ โหถ้าได้ชิ้นนั้นมานะดอกไม้นะโห ผมว่าผมจะลองเก็บเพชรแล้ว แต่ว่าผมเก็บเพชรไปรอบหน้าก็โอเคนะ เดี๋ยวเราคิดดูอีกทีแล้วกันนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปกลับไปคิดนะตอนนี้ก็คือปั้นตามผมก็จะ5วันแค่5วันนะไอดีเห็นผลตาเห็นนะครับ โหดแบบว่า วูบวาบนะ คิดว่าน่าจะขึ้นทอง2ทอง1ได้ไม่ยากนะครับน่าจะเร็วๆนี้แหละนะเดี๋ยวก็จะมาทำคลิปให้ดูแล้วกันเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขอตัวไปปั้นต่อแล้วนะ เดี๋ยวจะไป เล่นเอาเกียร์ด้วยนะ เอาเศษพิเศษเอาเกียร์นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ